ไหม อ้วนๆ กังหันลม เออโอ้ย โอ้ย โอ้ ดีไปแล้ว อะไรที่เขาเต้นกันแควกแควกแควก ดูข้างในหน่อย มาชมบรรยากาศค่ะ <laughs> เราเป็น creator เราก็ต้องมีบรรยากาศการถ่ายรูปลง ไม่ใช่ว่ามาซื้อแล้วก็กลับ เข้าไปดูบรรยากาศ ว้าว ที่ม่วง30นะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะมันจะมีไอ้นั่นน่ะป้า ของฝากจากฟาร์ม เราซื้อตรงนี้ก็ได้นี่
อืม
ใช่ไหม ตรงนั้นเป็นอะไรอ่ะเป็นร้านกาแฟเหรอ
น่ะใช่ตอนนั้นร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ
ตอนนี้ร้านอาหาร ตอนนี้ก็ร้านอาหารเนี่ยคนมานั่งกินอยู่
เหรอเราอิ่มเหรอ
ของฝากมันอยู่ข้างหน้า
เราอิ่มแล้วอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็นห้องแอร์ไหม ฝากเขาขับไปดูอะไรอ่ะ ขับไปสิ ขับตามเขาสิ เขาไปดูอะไร
จุดชมวิว
จุดชมวิวเหรอ
นั่นไง
เอาไหน
มันเป็นไป
ไหนพาไปดูหน่อย นานๆทีได้ออกจากบ้าน
นี่ไงเมลอน
ไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน
เขาเก็บ
เขาไปคือสิหายใจบ่ออกขนาดนี้ยัง
เขาเก็บเขาเก็บต้นละลูกไง
ห่อน อู้ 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 อุ้ยทำไมเมื่อกี้ลูกเต็มเลยทำไมตัวนี้มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เอาเขาก็เปลี่ยนกันปลูกแล้วเนาะเขาก็จะเอามาขายได้ไงเขาปลูกพร้อมกันมันก็มาจะเสร็จ
อ๋อเหรอ อ๋อนี่เหรอ นี่พามาถ่าย ทุ่งนาหน่อย เขาได้ยอดวิวเยอะนะ ได้ถ่ายกับทุ่งนงทุ่งนาเนี่ย
โอ
เผื่อได้ยอดวิวเหมือนกับเขา
้ ที่มาของไอเดียวนี่ดิเดี๋ยวริมธงเห็น
เดี๋ยวเหรอ
ที่มาของไอเดียว
อ๋อนี่เหรอ มีลมอยู่นะข้างนอก แต่ไม่รู้ว่าเอาปลาถอยเหรอ
เอาเขาก็จะกลับรถไม่จะได้เผื่อเขาเข้ามามันเป็นวงเวียนแล้วก็ตรงนี้แล้วก็เดิน
อ๋อเหรอ นี่มีอยากเดินเข้าไปดูอยู่ แต่ว่า
เขาไม่เข้าไปใน เมล่อนอ่ะมันต้องมีคนนำเข้าไป
อ๋อเหรอ
ใช่
นี่ทุ่งนา พาเดินเดินหน่อย เดินเดินไปเอายอดวิว เดิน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 ไป นี่ ต้องไปดูบรรยากาศข้างนอกก่อน ว่าบรรยากาศข้างนอกน่าเดินไหม เออ เอา เงินเฮีย โอ้ย เอา มาคาร่า โอ้ยใส่ละเงินเฮียตกไปใส่ละคือบ่เห็น โอ้ บรรยากาศเย็นอยู่ เอ๊ อะ ถือกล้องให้เมียหน่อย สวัสดีค่ะ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กังหันลมใช่ไหมมาม่าเหมือนไหมเหมือนกังหันลมไหม อ้วนๆกังหันลม เร็ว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  อุ๊ยมีซุ้มด้วย เออ นี่เขาเรียกว่า ดอกคุณนายตื่นสาย ดอกคุณนายตื่นสาย สวยอ่ะ เอ๊ะ มันมาไหมตื่นสาย เฮ้ยผีเสื้อ เฮ้ยสวย เออ โอ้ย โอ้ย นะ เด็ดเดเด โอ้ ดีแล้วเร็วคุณดาว มาดูสิ โอ้ โอ้ยเย็นอ่ะ ไม่โอเคอยากได้แบบนี้ ป้าซื้อน้าให้หน่อยสิ ซื้อน้าให้หน่อย เราอยากได้ ลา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  ลาลาลา โอ้ สวยอ่ะ อยากมีแบบนี้อ่ะ ซื้อให้นะ ซื้อให้กับธง ธงงานหนึ่งแล้ว อู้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  ยังไง โอ้ โอ้ยฟินอ่ะ แบบไทยแบบ ได้กินตำบักหุ่งเลยสิคือสิโอเค สวยมาก เป็นตานอนเว้นเนาะ สวยจังเลย ว้าว โอ้ ตอนเช้าบรรยากาศดีมาก แบบนี้ต้องให้นี่เสียง อะไรที่เขาเต้นกันแควกแควกแควก โอเค Wow ตัวนี้แตงโมไร้เมล็ดใช่ไหมคะ
จ้าแตงโมไร้เมล็ดแล้วก็เมล่อนค่ะชิมได้นะคะ ไม้จิ้มอยู่ตรงนี้นะคะ
<laughs> ติดใช้มือ <laughs> ขอบคุณค่ะ
แตงโมปั่นแก้วหนึ่ง
โอเคค่ะ
ครับเดี๋ยวให้ชิมก่อนกล่องเท่าไหร่พี่
กล่อง50 บาทค่ะ
เมลอนก็ 50เหรอ
อืม
จ้ะ
เอาอย่างละกล่อง
เอาไอ้นี่อ่ะ
แต่ว่าเมลอนมันไม่ใช่เกรด
เอาทั้งสองกล่องนะ
ฮะ
เอนะไม่ใช่เกรดเอเหมือนตอนนั้น
ไม่เป็นไร
คะ
เรากินเราก็คิดว่าเป็นเกรดเอก็ได้
มันจะไม่ค่อยหวานถึงขนาดนี้
อ๋อเหรอ
ค่ะมันจะเป็นลูกเล็กกว่ากัน
แล้วมีไหมแบบที่ปาดไว้อะค่ะเกรดเอ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
มีแต่แบบเป็นลูก
อยากกินเย็นๆที่บ้านตู้เย็นพัง
<laughs>
เอาไปก็ได้ไม่เป็นไร
เอาไปเลยก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
แตงโม แตงโมปั่นกี่แก้วคะ
แก้วหนึ่งอะค่ะ
ก็คือหวานปกตินะคะหรือว่าใส่อะไร
ประมาณปกติ
ค่ะ
กินว่ากินของคนสิคุ้มหมด <laughs> ขอชิมแตงโมชิ้นหนึ่งนะคะ
เราจะกินอะไรได้ถาม เขาแล้ว
พอแล้ว
เอาก็
อืม หวานมาก เงินสดมีอยู่
แบบ
เอาทั้งสองเลยครับ
จะ
เอาทั้งสองเลยค่ะ
140 บาทค่ะ
สแกนตรงไหน
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง นึงแป๊บ
ฝาก
แกะให้หน่อย
ฝากเก็บด้วยครับเดี๋ยวเมียผมกินหมด
โอ้บ่เป็นหยังค่ะ อยู่นี่บริการเต็มที่นะคะปลูกเอง <laughs> เขาปลูกเองอย่าไปย่านเบิด ถ้ามาหาพี่นี่บ่อิ่มนี่พี่
ถ้าสมมติว่าเราอยากเขาไปเมืองเมล่อนต้องมีคนพาเขาไปเมืองแม่นบ่คะ
ต้องไอ้ บอกเพิ่นนำด้วยค่ะเพราะว่าเพิ่นย่านเอาลูกไปติดเชื้อติดหยังของเขาเดี๋ยวเขาจะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไปเสื้อใหญ่
บอกเองว่าในระยะที่โรงเรือนใดเป็นแต่พวกเขาเขาจังสิ
ค่ะอุ้ยเมืองข้างนอกก็งามนะ
เอาไปถ่ายรูปก็ได้ตัวค่ะ
ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วค่ะ
จะไม่รับ ไปนอนอยู่หมอง